มันจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อหน้าท้องมี2มัดก็ abductor rectus นะแล้วก็ abductor oblique นะ oblique นี่หมายถึงว่ามัน เอียงไปด้านข้าง เริ่มจากท่าแรกก็แพลงต่ำก็ ใช้ข้อศอก กับแขนท่อนล่างมา support ไว้ที่พื้นนะ ปลายเท้า ก็จะ รับน้ำหนักนะรับน้ำหนักปลายเท้านี่เป็นตัว ดันพื้นไว้แล้วก็ยกเข่าทั้งสองข้าง ตรงขึ้นมา อันนี้เรา เกร็งหน้าท้องด้วย นะ ต้องเกร็งหน้าท้องมันถึงจะยกได้แล้วก็ลงไป แต่สมมติว่า ถ้าเราจะเร่งให้มัน เหมือนถ้า ก้นไม่โด่งมากมันต้องออกแรงเยอะไปมือไปข้างหน้าเยอะนะ ทีนี้ เราอาจจะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมานะถ้ายิ่งราบลงไปก็ยิ่งต้องออกแรงเยอะ ต้องเกร็งหน้าท้องเยอะ สองเลยอีกทีครับ สามมีแปลงต่ำ มีแปลงสูงก็เริ่มจากท่าคลาน ท่าคลานก็เหยียดข้อศอกตรง เหยียดข้อศอกตรง บางทีทำมากๆเราจะเมื่อยปลายนิ้ว นิ้วมันต้องออกแรงเงี้ย ส่วนมากก็นั่นแหละที่ว่าให้ ไปทำลูกกลิ้งบ้างว่าบางท่ามันจะเมื่อยปลายนิ้วเหมือนนอนหายนี่ก็ เมื่อยคออะไร มันก็ยกเข่าเหยียดตรง เร่งสูงมา แล้วก็ลงนะ อีกสองครั้งนะ อีกทีหนึ่ง โอเคเร่งสูงนะ ลงเลยครับได้